สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องเกาะลอยหมู่บ้านประหลาดที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มาจากคำบอกเล่าของชายชราอายุเจ็ดสิบปี ชื่อคุณตาเย็น เล่าให้พระเณรฟังที่วัดวิสุทธิยาราม หรือวัดศาลาบางปูอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นผมอายุได้สิบเจ็ดปี บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดนี้ แต่ตอนนี้เป็นตอนที่สิบห้าหรือตอนจบ และมีชื่อตอนว่า อวสานคนเลว บ่ายวันนั้น เมื่อคณะของเด็กๆคือเย็นไกวันขวัญข้าวคนทีบาลีมะกา ลีลาและอยู่กิน เดินเล่นๆชมนกชมไม้กันมาบนถนนทรายสีขาว อันเป็นทางเกวียน พอถึงหน้าบ้านของเย็นซึ่งอยู่กึ่งกลาง ระหว่างบ้าน ปากพยิงกับบ้านศาลาบางปู ก่อนจะแยกจากกันไกวันจับข้อมือเย็นไว้แล้วพูดว่า วันมะรืนนี้ เย็นชวนพ่อแม่ของเย็นไปเที่ยวบ้านของเราด้วยนะ เราได้ปรึกษากับพ่อไว้แล้วว่า ให้เปิดประตูบ้านรับคนภายนอกสักวัน ต่อจากนั้นเราอาจจะปิดหมู่บ้านไม่รับไม่ติดต่อกับคนภายนอกอีก เย็นมองหน้าเด็กๆเพื่อนชาวลับแลทุกคน อย่างเศร้าสร้อยและเล่าอ้อย แต่ไม่กล้าตัดพ้ออะไร เพราะโลกของเขามันเน่าเสียจนคนในอีกโลกหนึ่ง ไม่กล้ามาคบค้าสมาคมด้วย ซึ่งมันเกินกว่าที่เย็นหรือใครจะแก้ไขอะไรได้ จากนั้นเขาก็เดินแยกขวาเข้าบ้าน ส่วนคณะของไกวันพูดจบก็หายวับไปกับตา และแล้วก็มาถึงวันนัดหมายของเด็กๆคือวันปิดเปิดหมู่บ้านปัญจศีลกาม ที่ตอนนั้นเป็นเวลาเกือบเที่ยง และอากาศก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่คณะของกำนันเทิมกับชาวบ้านนับร้อย ที่รู้ข่าวการเปิดหมู่บ้านประหลาด ที่คนภายนอกไม่เคยได้สัมผัสหรือพบเห็น จะได้เข้าไปสัมผัสและพบเห็นเป็นครั้งแรก แม้ว่าคณะของกำนันเทิม จะพยายามปิดข่าวแต่ข่าวก็กลับแพร่สะพัดไปในหมู่ชาวบ้าน ราวกับไฟลามทุ่ง ชาวบ้านจากหลายหมู่บ้านหรืออาจจะทั้งตำบลก็ว่าได้ ได้พากันหลั่งไหลมาที่ชายทุ่งป่าเสม็ดหรือป่าพรุ ที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของบ้านศาลาบางปู แน่ละ ใครๆก็ดีใจและใฝ่ฝันมานาน ที่ว่าทำอย่างไรจึงจะมีโอกาสได้เข้าไปยังหมู่บ้าน ที่มีหัวขมิ้นเป็นทองคำ แล้วนำเอาหัวขมิ้นที่เป็นทองคำออกมาครอบครองไว้เป็นสมบัติของพวกตนเองบ้าง ชาวบ้านจึงได้มายืนชุมนุมสู้แดดร้อนกันอยู่ที่ชายทุ่งริมป่าพรุแห่งนั้น และทุกสายตาก็ได้แต่จ้องมองลงไปยังกลางทุ่ง กลางทุ่งป่าพรุมองเห็นแต่ต้นเสม็ดขึ้นอยู่เป็นหย่อมๆ พื้นที่พรุบางที่มีน้ำลึก มีหญ้าหนาลอยเป็นแผ่นอยู่ข้างบน เรียกว่ายน คนตัวเบาอาจเดินก้าวย่ำไปบนหญ้านิ่มได้ แบบยุนยุนเหมือนเดินไปบนเบาะมีสปริงไม่จม แต่คนตัวหนักหญ้าอาจจะทะลุแล้วจมลงไปในลักษณะโคลนดูด หรือใครตกลงไปแล้วอาจจะขึ้นมาไม่ได้ และไม่เคยมีใครทดสอบ เอาไม้ไผ่ลำยาวๆมาอย่างดูว่า น้ำมันลึกแค่ไหน หมู่บ้านลับแล หมู่บ้านลับแลที่ไหนกันวะ ก็มันเห็นอยู่ชัดๆว่าเป็นป่าเม็ดกับหญ้าลอยน้ำที่เป็นหลุมยนต์ ชาวบ้านคนหนึ่งรำพึง นั่นสิ ที่แบบนี้ เดินไปเดินลงไปก็ไม่ได้ เอาเรือลงไปก็ติดหญ้าแผ่นไปไม่ได้ มีทางเดียวคือใช้ไม้กระดานแผ่นยาวๆวางพาดไปบนกอหญ้า แล้วเดินไต่ไป ชาวบ้านคนหนึ่งออกความเห็น แล้วเองจะเดินไปไหนวะ ชายคนหนึ่งถามอย่างรำคาญ รำคาญความช่างพูดแบบปากไม่มีหูรูดของเพื่อนบ้าน ก็แล้วเขาจะไปไหนกันล่ะ ชายคนนั้นย้อน ไปที่เกาะลอยหมู่บ้านประหลาด ที่ใครก็ไม่อาจจะเห็นได้ด้วยตา ถ้าเขาไม่เปิดให้เราเข้าไปดู ชายคนหนึ่งพูดเหมือนท่องจำ และกล่าวต่อไปว่าแต่วันนี้เขาลือกันว่าหมู่บ้านจะเปิด แล้วจะไปกันยังไงล่ะ ชายขี้สงสัยคนเดิมยังคงถาม ขณะนั้นทุกคนอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ที่มีคณะของกำนันเทิมยืนอยู่แถวหน้า ตรงกลางๆชาวบ้านที่มาก่อนยึดไว้ ชาวบ้านที่มาทีหลังถูกผลักดันให้มายืนอยู่ห่างหลังสุด จนกว่าคณะของกำนันเทิมจะเข้าไปก่อน การไปที่หมู่บ้านนั้นมีอยู่สองทาง ทางที่หนึ่งไปโดยการเข้าฌานสมาธิ ทางที่สองเขาเปิดให้เราเข้าไป เรากำลังจะไปในแบบที่สองจึงต้องรอ ชายคนที่พอจะรู้เรื่องพูดให้เพื่อนๆฟัง แล้วเมื่อไรเขาจะเปิด ก็ต้องรอจนกว่าเขาจะเปิดนั่นแหละ เปิดตรงไหนไม่เห็นมีประตู คำถามยิ่งแตกกิ่งแตกคอ ชวนยั่วโมโห ไม่รู้เว้ย ข้าก็รู้มาเท่านี้ ชายคนที่ตอบทนไม่ไหวรีบเดินหนีไปอยู่คุ้มอื่น เที่ยงตรงพอดี เป็นเวลาที่พระหมดเวลาฉันจังหันเพล คือไม่อาจจะฉันได้อีก จนกว่าจะถึงเช้าของวันรุ่งขึ้น เสียงหนึ่งจึงดังขึ้นมาจากทุ่งป่าเสม็ด ทำเอาทุกคนหยุดและเงี่ยหูฟัง เป็นเสียงเหมือนคนพูดคุยกัน เสียงเด็กดังแจ้วแจ้ว เสียงผู้ใหญ่พูดดังงึมงำเสียงปั่นด้าย เสียงกระทบกันของหูกทอผ้าและฟืม เสียงลากกระทบกับ เสียงสากกระทบกับครกตำข้าว เคล้าเสียงซอดนตรีไทย ชาวบ้านทุกคนรวมทั้งพวกของกำนันเทิมและตัวกำนันเพิ่มกำนันเทิม พากันยืนอ้าปากค้าง ฉับพลันคว้าสลัวลงวูบหนึ่ง จนเกือบจะมืด มองข้างหน้าไม่เห็น อากาศเย็นลงมีสายลมพัดเปื่อย จากนั้นจึงมีหมอกจางๆเข้ามาบดบังทัศนียภาพรอบด้าน แต่ราวสองสามชั่วโมง ยาวสองสามชั่วอึดใจหมอกก็จางลง ภาพที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าราวกับปรากฏขึ้นบนจอภาพยนตร์ เป็นภาพหมู่บ้านที่มีหลังคาเรือนนับร้อยหลัง มีถนนใหญ่เป็นถนนเดินดินเหนียวบนทราย ตัดผ่านเข้าไปในหมู่บ้าน เป็นบ้านเรือนไทยชนบทภาคใต้แบบดั้งเดิม ที่สูญหายไปแล้ว มีใต้ถุนสูง มีแคร่ไม้ไผ่อยู่ใต้ถุนมีครกตำข้าวครกสีข้าว ครกกระเดื่อง แต่ทุกบ้านดูสะอาด มีระเบียบ ไม่มีขยะมูลฝอย ไม่มีสิ่งของวางรกรุงรัง มีคนแก่นั่งสานกระจาดสานกระบุง มีหญิงสาวไว้ผมเกล้ามวยนั่งทอผ้าอยู่ใต้ถุน รอบบ้านมีแต่ต้นผลไม้กินได้ ข้างบ้านมีต้นกล้วยอ้อย มีร่องปลูกเผือกปลูกมันถั่วงาแต่ไม่เห็นมีสัตว์เลี้ยงสักตัว จะมีแต่นกนานาที่มาอาศัยพุ่มไม้ ต้นไม้ตามธรรมชาติที่ขึ้นอยู่ข้างๆบ้าน มีประตูรั้วใหญ่ขวางถนนที่จะเข้าไปสู่หมู่บ้าน ไกวันกับชายอายุราวสามสิบเอ็ด คือท่านกบินกับชายลูกบ้านอีกจำนวนหนึ่ง มายืนรอรับและทำหน้าที่เปิดประตู กำนันเทิมเดินนำหน้าเหล่าสมุนบริวารเข้าไปก่อน มีลูกสมุนแบกของที่จะนำมาแจกแลกตามเดินตามหลัง ส่วนเกวียนเทียมควายและม้าพาหนะนายบ้านสั่งให้จอดไว้ข้างนอก ให้ขนแต่สิ่งของเข้าไป จะเอาไปแจกให้กับใครบ้านไหนไม่มีข้อจำกัด ต่อจากนั้นจึงตามติดด้วยขบวนชาวบ้านเกินร้อย แต่ละคนเตรียมขนมนมเนยของเล่นเด็ก ของใช้ในบ้าน ของใช้ส่วนตัว เท่าที่คิดว่าจะนำมาแลกเอาหัวขมิ้นออกไปได้ เจ้าของบ้านแต่ละบ้านเขารอพวกท่านอยู่ พวกท่านจะเข้าไปพูดจากับใคร จะแลกข้าวของกับใครเชิญตามอัธยาศัย ทุกบ้านยินดีต้อนรับ เรามีให้ทุกอย่าง ที่ท่านอยากจะได้ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่า เราอาจจะไม่รับข้าวของที่พวกท่านขนมาก็ได้ อย่าหาว่าเรารังเกียจ เรื่องนี้เป็นไปตามอัธยาศัยของชาวหมู่บ้านปัญจศีลคามของเรา เราไม่บังคับ และท่านก็อย่าไปบังคับเขา พ่อของไกวันกล่าวต้อนรับ พร้อมกับผายมือ สีหน้ายิ้มแย้ม คอยรับไหว้ บางคนที่ยกมือไหว้ คนภายนอกบางคนก็ไหว้ บางคนก็เดินเข้าไปเฉยๆ คิดว่าตนมีข้าวของดีๆมามอบให้เขา จึงไม่ต้องไหว้ก็ได้ อะไรประมาณนั้น เป็นความคิดของแต่ละคน เย็นกับลุงแย้มและป้านิ่ม เดินอยู่ห่างแถว สุดท้าย ลุงแย้มป้านิ่มและเย็นรีบยกมือไหว้ท่านกบินผู้ช่วยนายบ้าน และเย็นหันไปไหว้ไกวันอีกคน ไกวันรับไหว้แล้วหันไปไหว้ลุงแย้มกับป้านิ่ม สำหรับพ่อแย้มแม่นิ่มและเย็น เราใคร่ขอเชิญที่บ้านของเราโดยเฉพาะ เย็นตอนนี้เพื่อนๆของเจ้ากำลังรอต้อนรับอยู่ เขามีของที่ระลึกจะให้เจ้าด้วย ข้อสำคัญอย่าเอาไปทิ้งที่กลางทางเสียละ ท่านกบินพ่อของไกวันพูดกับเย็น ด้วยสำเนียงหัวเราะ พวกพ้องของกำนันเทิมต่างแยกกันไปหาที่แลกข้าวแลกของ โดยขอแลกกับหัวขมิ้นอย่างเดียว อย่างอื่นไม่เอา เขากระซิบบอกกับสมุนบริวารอีกครั้ง ไปช่วยกันแลกเอาหัวขมิ้นมาให้ได้ให้มากที่สุดนะ ลุงแย้มกับป้านิ่มมีน้ำผึ้งรวง จากรวงผึ้งมากวากพ่อแม่ของไกวัน ขวากนายบ้านและบ้านพ่อแม่ของเด็กๆบ้านละสองขวด ผู้ใหญ่ต่อผู้ใหญ่คือพ่อเฒ่าเวสารัตและกบินพ่อของไกวัน กับลุงแย้มและป้านิ่ม คุยกันแบบต่างควายต่างถ่อมตน เย็นคุยกับไกวันขวัญข้าวคนทีบาลีมกาลีลาและโยกิน อย่างคุ้นเคยด้วยความอาลัย เพราะรู้ว่าต่อไปเขาจะไม่ได้พบปะเจอเจอกันอีก อันเป็นไปตามกฎของชาวลับแลที่จะไม่ยุ่งสุงสิงกับคนภายนอก ส่วนพวกพ้องของกำนันเทิมและชาวบ้านพากันเดินเยี่ยมชมหมู่บ้านมหัศจรรย์ พร้อมถามแลกของไปทุกบ้าน แต่ที่น่าอับอายขายหน้าสำหรับคนจากภายนอกคือ ทุกบ้านให้หัวขมิ้นกับทุกผู้ที่มาเยี่ยม แต่ไม่ยอมรับสิ่งของแลกเปลี่ยนอ้างว่าไม่รู้จะรับไว้ทำอะไร แม้แต่หีบเสียงที่กำนันเทิมมั่นใจนักหนาว่าจะมีคนอยากได้แต่กลับไม่มีใครสนใจ แถมยังบอกให้ขนกลับไปเสียด้วย โง่เง่าป่าเถื่อนของดีๆไม่รู้จักรับไว้ โง่แล้วยังทำเป็นหยิ่งจองหอง แต่ก็ดีเหมือนกัน ที่เราได้หัวขมิ้นมาสิบเข่ง ดีที่เราพาเกวียนมาด้วยไม่งั้นแบกกลับไม่ไหว เรารวยกันเละเลยคราวนี้ กำนันเทิมกล่าวอย่างมีความสุขใบหน้าอิ่มเอิบ ผู้ใหญ่เริ่มล่ะผู้ใหญ่เริ่มขนเกลือมาหนึ่งกระสอบ เขาให้อะไรบ้างกำนันถามผู้ใหญ่เริ่มผู้ใหญ่บ้านที่เป็นลูกน้อง บ้านที่ผมเอาเกลือไปให้รู้สึกจะเป็นนายบ้านอายุมากแล้ว ราวแปดสิบเก้าสิบปีน่าจะได้ แกบอกไม่มีหัวขมิ้นหรอกแต่แกเก็บพลูให้มาสองเข่งเห็นจะได้ ผมเห็นว่าตลาดบ้านเราไม่ค่อยมีพลูก็เลยรับมา อ้าวแล้วกันงั้นแกก็ไม่ได้ทองเอ้ยหัวขมิ้นกับเขานะสิ กำนันเทิมพูดเหมือนจะรู้สึกเสียดายแทน แล้วเริ่มรับมาทำไม น่าจะไปบ้านอื่นไปแลกเอาหัวขมิ้นมา พอดีผมว่าจะลองดู เพราะสิ่งของจากที่นี่อาจจะกลายเป็นอะไรต่ออะไรได้ทุกอย่าง เช่นเดียวกับหัวขมิ้น ผมสังเกตดูคนในหมู่บ้านนี้ ทุกคนมีจิตใจเยือกเย็นอบอ้อมอารีแต่ละคนมีสีหน้าเบิกบานแจ่มชื่น ทุกคนพูดจาไพเราะบ้านช่องสะอาดเขาอยู่กันอย่างสงบแต่มีระเบียบมีมีระบบ ผมพูดไม่ถูก และผมรู้สึกศรัทธาทั้งรู้สึกผิดบาปที่ตอนแรกคิดหยามหยาบดูหมิ่นเขา ผู้ใหญ่เริ่มพูดสำนึกบาป พูดไม่ทันจบกันนำเถอะกำนันเทิมโบกมือพูดว่าพอพอพอไม่ต้องพูดอีก แต่ฉันว่าหมู่บ้านนี้มีแต่คนโง่ๆอยู่กันอย่างไม่พัฒนาเลย ดูสิข้างๆบ้านมีแต่ต้นไม้ขึ้นรก บ้านที่อยู่ก็ดูราวกับบ้านคนสมัยห้าสิบปีก่อน แล้วก็อยู่บ้านแบบน่าจะไม่ถึงร้อยครัวเรือน โรงหนังโรงละครร้านเหล้าอะไรก็ไม่มีขืนให้ฉันมาอยู่แบบนี้ฉันเซ็งตายห่า แต่ผมมองว่าเขาเป็นคนเขาเป็นสังคมคนละแบบกับเรานะ อ่าพ่อผู้ใหญ่ ดูสิที่เรามากันนี่เขาไม่มาเดินดูพลุกพล่านเลย ผิดกับบ้านเราถ้ามีคนมากันมากๆจะพากันตื่นเต้นเด็กๆจะวิ่งกันว่อน แต่นี่ตลอดเวลาที่เราเข้ามาเด็กๆไม่มีมาเที่ยวเจ้า ตอนแรกผมคิดว่าเขาอยู่ยิงจองหองแต่พอเข้าไปทักทายเขาไหว้เราก่อนมีน้ำท่ามาต้อนรับพูดคุยดีทุกบ้านผมว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาที่เราจะมาข่มเหงดูถูกหรือวางอำนาจใส่เขา ผู้ใหญ่เริ่มกล่าวอย่างจริงใจอืมก็ตามใจผู้ใหญ่เถอะนะ ไม่ได้หัวขมิ้นแล้วอย่ามาขอแบ่งจากฉันก็แล้วกันฉันไม่ให้นะ กำนันเทิมไม่สามารถ รับรู้สิ่งที่ละเอียดอ่อนได้ เท่าผู้ใหญ่เริ่ม ที่เริ่มจะรู้ว่าผลบุญผลบาปมันเป็นอย่างไร ลุงแย้มกับป้านิ่มและเย็นถูกเพื่อนเด็กๆชาวหมู่บ้านปัญจศีลคามยัดเยียดเก็บใบพลูให้มาเป็นเข่งๆโดยเฉพาะป้านิ่มกับลุงแย้มได้มาคนละเข่ง หลังจากเวลาผ่านไปราวสิบชั่วโมง ขอโทษหลังจากเวลาผ่านไปราวหนึ่งชั่วโมง ทุกคนพากันลานายบ้าน คือพ่อเฒ่าเวสารัตน์และผู้ช่วยนายบ้านกบินกลับออกมา สมุนบริวารของกำนันเทิมใช้ผ้าห่อเข่งหัวขมิ้นราวห้าสิบเข่งไว้อย่างมิดชิด ก่อนขนขึ้นเกวียนบรรทุกเกวียนกลับเพราะกลัวใครจะมาแย่งตอนหัวขมิ้นกลายเป็นทองคำผู้ใหญ่เริ่มแบกเข่งพลูตามมาห่างๆสุดท้ายแถวคือลุงแย้มป้านิ่มและเย็นมีไกวันกับพ่อกบินของเขาตามมายืนส่งที่ประตู พอทุกคนออกมาพ้นประตูแล้วหันกลับไปดู ช่างประหลาดเหลือเกิน หมู่บ้านเกาะลอยหมู่บ้านประหลาดหายไปเสียแล้ว เหลือแต่ทุ่งเสม็ดดินพรุที่เป็นหลุมโคลนหรือยนตามเดิม วันรุ่งขึ้น ผู้ใหญ่เริ่มลุงแย้มป้านิ่มและเย็น ต่างไปเจอกันที่ธนาคารออมสินข้างสถานีรถไฟนครศรีธรรมราช ราวกับนัดกันไว้ แต่ละคนต่างถามกันทันทีว่า มาทำไมอ่ะ แล้วก็น่าประหลาดใจ ที่ต่างตอบเหมือนเหมือนกันว่า มากว่าเงินเพราะเก็บไว้มันอันตราย ครอบครัวของเย็นมีน้ำผึ้งอันเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ไปแลกได้ใบพลูมาสองเข่ง ผู้ใหญ่เริ่มนำเกลือซึ่งเป็นปัจจัยสี่ที่หายากของชาวหมู่บ้าน ประหลาดไปแลก เขาก็ให้ใบพลูมาสองเข่ง เมื่อกลับมาถึงบ้านทุกคนพากันตกใจแทบไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ เพราะใบพลูทุกใบคือธนบัตรฉบับละยี่สิบบาทมัดเป็นก้อนๆตับๆใส่มาในเข่ง ส่วนกำนันเทิมและพวกพ้องต่างเสียใจขนาดหนัก เมื่อรู้ว่าใบพลูกลายเป็นธนบัตรส่วนขมิ้นก็แค่หัวขมิ้นสีเหลืองธรรมดาไม่ได้กลายเป็นทองคำดังที่ใจแกปรารถนา กำนันเทิมเสียใจมากจนป่วย เป็นเส้นเลือด โลหิตในสมองแตก กระอักออกมาเป็นเลือด และสิ้นใจตายในอีกไม่กี่วันต่อมา จบบริบูรณ์ครับ คอยติดตามเรื่องต่อไปนะครับ ซึ่งจะมีนำเสนอทุกๆวัน ใน YouTube และใน Facebook ชื่อไพบูลย์ พันธ์เมือง เป็นภาษาไทยนะครับขอบคุณครับ